สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ที่สุรินทร์ครับ วันนี้เตรียมของถวายสังฆทานครับ วันนี้กับแม่ที่บ้านสุรินทร์นะครับ เตรียมของถวายสังฆทานครับ พระรูปเดียวนิมนต์มาทุกวันที่บ้านนี้ครับนะฮะ เตรียมของถวายสังฆทานนี่ขนมมาจากกรุงเทพครับ ถวายสังฆทานกับแม่ครับ เดี๋ยว ผมจะสวด อันนี้วางนี่ก่อนวางนี่ก่อนไม่เป็นไร นี่วางนี่ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอ็กซ์
ผมจะขอกล่าวถวายคำสังฆทานนะฮะ แต่เช้านี้ที่บ้านสุรินทร์นะครับ ที่บ้านสุรินทร์อันนี้วางไว้นี่ก่อน พระมาโปรดสัตว์เช้าๆนะครับพระสงฆ์ เดี๋ยวขอ กล่าวนำถวายสังฆทานครับ ขอถวายเป็นสังฆทานนะสังฆทานเป็นบุญที่ใหญ่อานิสงส์แรงถวายสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลนะครับขอกล่าวถวายคำถวายสังฆทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ แม่ว่าตามผมก็ได้ อิมานิ ไม่ว่าก็ได้นะไม่เป็นไรมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิสัพพิสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัพปริวานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ครอบครัวพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
แม่ใส่ก่อนแม่ใส่
บาทเลย
แม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวมาดาบาสันเด้อดาบาสันคือดาขนมเดี๋ยวแม่ใส่ขนมด้วยนะ ใส่บาตรพระก่อน
ដាក់ ទៅ
ใส่บาตรพระก่อนนะ พระมาแต่เช้าวันนี้สดใสเช้าๆถวายสังฆทานนะครับโอ้ นะครับมาทีไรก็เจอพระอาจารย์ทุกทีแหละครับบุญใหญ่อานิสงส์แรงมาก แม่เผยนะหุงข้าวแต่เช้าใส่บาตรทุกวันให้ลูกทุกวันนะครับบุญใหญ่อานิสงส์แรงนะครับทุกท่านเห็นจงโมทนาด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปแม่ใส่บาตรนู่นเลยแม่ลุกเลยที่ผมวางอันนี้ตรงนี้แม่ลุกเลยแม่ก็ใส่เลย
ដាក់ថងទេ
ทองตะบานดะทองอีนะตะบานดะทองตะบาน
ដាក់ថងថ្វាយលោក
ก็ดะทองบ้างครับดะทองครับตะบาน ใส่ถุงบ้างใส่อะไรก็ได้ก็ได้หมดแหละผมถือให้
เก็บละที่
อันนั้นไม่ต้องใส่ถุงใส่นั่นได้บ้างแล้ว
ก็ลูกหุ่น
ก็คือในนี่แม่ ไม่ต้องอันนี้ใส่นี้เลยบ้างไม่ ใส่ได้เปล่าได้หมดแหละ
ใส่ใส่ถุงลูก
ได้ เดี๋ยวพระท่านอันนี้ใส่ถุงไปอันนี้ใส่ถุง แม่ใส่ถุงไปแม่ใส่ถุงไป อันนี้ยาสมถุงอาจารย์ติดตัวไว้ นะ แม่หันไปทางนู้นหน่อยแม่หันไปทางนู้นหน่อย ใส่ไป แม่เผยใส่บาตรทุกวันนะครับเนี่ย หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าทางกล้องนิดหนึ่งแม่หันหน้าไปทางกล้องนิดหนึ่งแม่ ใส่ได้หันหน้านิดหนึ่งเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง โอเค เอายาเอาเดี๋ยวล่วงใส่นี่เดี๋ยวขาด ยาด้วยนะปัจจัยด้วยสาธุใส่นี่เลยใส่นี่เลย ใส่ในถุงเลยก็ได้แม่วางบนนี้เลย เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านก็รับท่านเอง ให้ท่านจัดของท่านก่อนแล้วผมค่อยกรวดน้ำ ให้ท่านจัดของท่านก่อน 0986474222ครับคุณอย่างเดี๋ยวไม่เป็นไรปัจจัยล่วงอ้าว ครับ
เอาลูกตาม่วน
ท่านก็จัดการใส่ของท่านเองนะฮะ นั่นแหละ ต่อไปกล่าวคำกรวดน้ำรับพรเต็มๆครับเช้านี้ครับ เดี๋ยวเห็นกล้องเลยอาจารย์ดูกล้องอาจารย์นิมนต์มาข้างหน้านิดนึง อาจารย์มนต์มาข้างหน้านิดนึงนิดนึงมาข้างหน้านิดนึงจ้าโอเคโอเคเอาแม่โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ ให้แม่ตั้งใจกรวดน้ำมาแม่มา แม่กรวดน้ำจับด้วย กรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตตินังเปตานังอุปปติอิจิตังปฏิตังตุมังทิปุเมวะสมิจันตุสัพเพภเรนตุสังกปายันโตปนารโสติระโสยะตาอภิวาทนาสิเลสเนจัง วุฒาปจายโนจตารโอธรรมวาจันติอายุวโนสุขัง อา ลัง
สาธุสาธุ อ่ะ ครับครับครับ ครับ แม่ เอากรวดน้ำเสร็จแล้วก็น้ำนี้ฝากไว้กับแม่ธรณีที่ต้นไม้นะครับนะฮะขอทุกท่านจงโมทนาด้วยนะครับน้ำนี้ฝากไว้กับแม่ธรณีเป็นพยานต้นไม้ที่ไม่ใช่กระถางนะครับผมจัดการแล้วนะครับสาธุสาธุเสร็จแล้วนะครับ